สวัสดีครับวันนี้มารับน้องเกียวเกียวไปเที่ยวจังหวัดขอนแก่น เย้ จริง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 จ้ะ อะจริงจริงจ้ะ อะจริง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 จ้ะเอ๋ใครเนาะจะเป็นหนุ่มขอนแก่นที่บ้านพ่อเนาะที่ออฟฟิศพ่อเนาะนายห้างโตเกียวมิวสิกจะไปงานวันเกิดพรุ่งนี้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และเราก็จะไปดูนักร้องโตเกียวมิวสิกนี่คือนายห้างโตเกียวมิวสิกของจริงพี่น้องจะเดินทางไปขอนแก่นครับมาเราไปขึ้นรถกันเลยจริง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 ขึ้นไหนขึ้นไหนคันนี้บ่ไปดีบ่
ไป
คันนี้บ่
ร้อน
คันไหนคันนี้บ่ คันนี้โอ้ย จริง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  รอบนี้มีแต่พี่เกียวไปนะพี่ตาไม่ได้ไปเลย พี่ตาไม่ได้ไปเลยโอ้ยนี่ทำไงดีนะ โกกี้คือมันเนี่ยโยเกะ ฝั่งนี้ขึ้นได้อยู่ได้มันกว้างอยู่ มันคือฝั่งนี้ มันกว้างอยู่ จริงๆอ่ะจริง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  ว้าย เด้อ ค่าซีดค่าเอ่ยเด้อ แป๊บนึงนะลูก ของทำไมมันเยอะจังขนาดนี้
ว้า ว้า หาวแล้ว
ขึ้นไม่ใช่นั่นต่อ up and down up and down อ่ะงวยลงเลย งวยลงต่ำอ่ะงวยลงต่ำอ่ะงวยลงต่ำ ไหนดูสิ ไหนดูสิ อะไรตั้งอ่ะไม่อยากนอน โอเค แขนมา จึ๊บ เสียราคาสีเท่า โตเกียวแม่ร้องเก่งมากเลยเดี๋ยวดึงสายนี้ก่อน ว้าวเราดึงสายมากระชับก่อนได้รัดด้วย จึ๊บ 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 โอเคพร้อมออกเดินทางแล้วสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเจอกันขอนแก่นเด้อพี่น้องชาวขอนแก่นเด้อบาย ซุ่มหนังหนาดูเบื้องหนาดูนะ ซุ่มเองหนาสั่นนะ บาย บาย ไอ้นั่งอยู่นี่เดี๋ยวนั่งอยู่นี่ดิ มานั่งคือแห่ เดี๋ยวเดินทางประมาณ3 <coughs> ชั่วโมงกว่านะครับผมเป็นครั้งแรกของน้องเกียวเกียวที่จะไปออฟฟิศ พ่อบิ๊กใช่ไหมครับ ไปพี่ไปโอเคไป ไป เออไป เอาไปกันไป โอเคเอาขา ไปหนึ่งเด้อ ขามานี่มา ติ้ว โอเคร้อนแล้วครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันจ้า